僕たちは生きるほどに少しずつなくしてゆく。守れる命があれば涙を洗い日もあって、どうにもならないことなんてない。遅すぎることなんて本当は一つもないのさ。遠くへ果てしない道今日も光さえ見失ってさまよったとしても Don't look back again 誰だってこうして歩いてゆくんだ。そう叫び続けて傷ついても明日を見つけて、忘れ去られた後悔も罪も愛も全部抱きしめて。
Saiyuki Reload Gunlock สี่แสบฝ่าแดนทมิฬกันล็อก นี่ซันโซฮัง ทำไมนายไม่มาต่อสู้กับปีศาจร่วมกับพวกเราซะล่ะ เพราะว่าพวกเรามีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน นายไม่จำเป็นต้องไปอยู่ร่วมกับพวกปีศาจนั่นหรอก
แน่นอน แต่ว่า ฉันไม่อยากร่วมทางไปกับนาย และก็ยังไม่อยากถูกใครฆ่าด้วย
ตอน รอยร้าว
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
นี่ กาโต้ นายน่ะ จะทำตามคำสั่งของฉันใช่หรือเปล่า
เฮียเซล
เฮ้ยกจนั่นมันของฉันนะ
ว่าไงนะ ของที่อยู่บนจานของฉันมันก็ต้องเป็นของของฉันสิเจ้าลิงโง่เอ้ย
เฮ้ย อะไรกันน่ะฉันจำได้นะว่าบนจานฉันไม่อยู่6 ลูกแล้วทำไมมันกลายเป็น4 ลูกไปได้อะ
ก็แกกินไปเองละสิเจ้าบ้าเอ้ย
ฉันไม่ได้กิน
แกกินไปแล้ว
เอานะเอานะเอาของฉันไปแทนก็ได้นะโกคู
เง่ จริงเหรอ
อย่าเลยฮะใครเดี๋ยวเสียนิสัยหมด
ไง หมายความว่ายังไงอะ
ถ้าหากว่าเจ้านี่บ่นแล้วแกก็ให้อาหารมันอยู่แบบนี้แล้วก็
เงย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  เงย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 
แกจะลำบากเอาภายหลังได้นะฮะใครนะ
เงย เงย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  ว่าไงนะ
มีอะไรเจ้าลิงฮะ
ลองพูดอีกครั้งหนึ่งสิ
ฮะทำไมจะพูดอ่ะฮะ
เมื่อกี้พูดว่าไงอะฮะปากดีนักนะ
ฮะฮะฮะ ก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละฮะทำไม
หนวกหู
ฮะ
โอ้ยเก่งแต่พูดนั่นแหละแกน่ะ
ฮะทำไมฮะอยากจะพูดอ่ะมี
ทำไมมีปัญหา
ทานเสร็จแล้วเหรอ
อะไรฮะทำไมฮะ
ต่อยปากแตก
ฮะ
อืม
เลย
ฮะเอาซิเอาซิต่อยสิต่อย
เงยน้อยท้าเหรอ
เอาไปสิ
ไม่เอาอ่ะ
ฉันบอกให้เอาไป
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เอาอ่ะ สักอันก็ดี
นี่รู้ไหม วันนี้ฉันจะเล่นเกมสนุกๆกับซันโซฮังละ
เกมเหรอ
เธอจะมาเล่นด้วยกันกับฉันหรือเปล่าล่ะ
เกมนั่นน่ะสนุกหรือเปล่าล่ะ
แน่นอนยิ่งกว่านั้นอ่ะเมื่อวานเธอบอกว่าอยากจะชิงพระคัมภีร์จากซันโซฮังด้วยใช่ไหม ถ้าเธอช่วยฉันละก็ ฉันจะช่วยเธอชิงพระคัมภีร์จากซันโซฮังเองละ
ฉันช่วยฉันจะช่วยนะ
เอาละ รีบไปรอซันโซฮังกันก่อนดีกว่า ฉันรู้แล้วว่าเขาจะไปไหนนะ ไปกันเถอะ
ไปกันเลยเร็วๆ
พร้อมหรือยัง
เฮียเซล นี่นาย จะทำจริงเหรอ
ไม่ต้องพูดอีกแล้ว ฉันไม่อยากเสียคำพูด
ไปแล้วนะครับ
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
เจ้านั่นคงไม่ตามมานะ
ฮะเจ้านั่นคือเฮเซลใช่ไหม เออนี่ฮักไครีบไปเลย ใช้โอกาสนี้แหละรีบๆหนีมันไปเลย
ได้ได้
ฮะ ว่าแต่ริลินจะปลอดภัยหรือเปล่านะ
คงกลับบ้านไปแล้วละมั้งกินอิ่มนอนอิ่มแล้วนี่
นั่นสินะ ใช่ฉันเองก็เริ่มหิวแล้วสิ
แกดูอ้วนขึ้นนะ
อานัตตา
ตาตก
ตก ตก ตาตกตาตก อ๋อซันโซ
<laughs> นั่นไม่ใช่การเล่นต่อคำแล้วล่ะ
ท่านบริริน
ท่านริน
ฮะ
หาตัวเจอจนได้
ท่านริน
ฮะพวกแกมีอะไรเหรอ
ทำไมถึงได้อยู่กับ
ท่านรินอันตรายครับรีบออกห่างจากพวกนั้นเร็ว
เจ้าพวกนั้นน่ะเป็นใครท่านรู้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ อ๋อ
<laughs> นี่ เมื่อวานนี้เธอบอกว่าอยากเห็นพลังของเครื่องประดับนี่ใช่ไหมล่ะฮะ
อ๋อ
ฉันจะแสดงให้ดูเอง เอาล่ะ
ท่านริน
เฮ้ย
รีบมาทางนี้เร็วเข้าครับ
หมอนั่นเป็นคนทำร้ายท่านโคไงจิ และยังทำให้ท่านโดคุคาคุจิและท่านยาโอเนะบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
พวกท่านพี่เหรอ ฮะเอ้ย
เอ๊ะ คนใช้ไฟไม่มาด้วยเหรอ ชื่อโคอะไรนั่นน่ะใช่หรือเปล่าล่ะ เขาคงเป็นพี่ชายของเธอสินะ
นี่นายทำอะไรกับพี่ฉันฮะ
<laughs> อะไรดีล่ะ
นี่หลอกฉันงั้นเหรอ
หลอกเหรอ <laughs> อย่ากล่าวหาคนอื่นอย่างนั้นสิ ฉันน่ะเกลียดปีศาจ มาตั้งแต่แรกแล้ว
แก เจ้าบ้าบ้าเอ้ย
ไม่ให้ทำร้ายท่านรินหรอก
เราจะเป็นคู่มือให้เอง
ไม่มีทาง
กาโต้ ไปได้แล้ว
เฮ้ย
เก่งแต่ปากอีกแล้วนะ
นี่
ตามที่สัญญาไว้ ดูให้ดีนะ พลังของมัน
เอ๊ะ เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ยนี่แน่ อ๋อ
เกมเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
โอ้ยโอ้ย อ้าวมีอะไรแล้วครับท่านบาทหลวงไงครับ
ทาง
อ๋อโอ้ ทางหลงทางเหรอครับ
หลงทาง
จะโอ้ โอ้ อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวเอ๊ะจะทำอะไรอ่ะอ๋อจะทำอะไรฉัน
ความหมายของฉันหลงทาง คือฉันเลือกที่จะ หลงเอง
เอ๊ะอะไรอ่ะฮะนั่นน่ะ
ริลิน นั่นใช่ริลินหรือเปล่าอ่ะ
ไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะยายนี่ พวกนั้นนี่
ริลิน
<laughs> ฉันรอพวกนายอยู่นานแล้ว
ริลิน ริลิน นี่ริลิน
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ซันโซฮัง ถ้าไปเชื่อใจปีศาจ มันจะอันตรายนะ
แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เด็กที่น่ารักคนนี้จะทำเรื่องอย่างนั้นได้นะ
ไหน ตายแล้วล่ะซันโซ
หรือว่า ริรินจะ
ใช่ เธอเรียกพวกมาแล้วก็ทำมัน
ไม่มีทาง
ริลินน่ะ ไม่มีทางทำแบบนี้หรอก
หรือจะบอกว่าพวกฉันน่ะเป็นคนทำล่ะ ฉันเคยบอกแล้วไง พวกเราไม่มีทางรู้หรอกว่าปีศาจจะคลุ้มคลั่งเมื่อไหร่
ริลิน คลุ้มคลั่งเหรอ
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าเธอฆ่าคนคนนี้ ก่อนที่ฉันจะมาถึงที่นี่ซะอีก
โกหกนะ
โกหกเหรอ บอกว่าฉันพูดโกหกงั้นเหรอ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็หาหลักฐานมาสิ
หลักฐานเหรอ
หลักฐานน่ะไม่มีหรอก แต่ริลินไม่มีทางทำแบบนี้แน่
<laughs> นายนี่มันดื้อแพ่งเหลือเกิน ถ้างั้น นายคิดว่าใครทำเรื่องใจร้ายอย่างนี้ได้กันล่ะ
อ๋อ
ฮะ
โอ้โอ
โกคู
คิดจะทำอะไรเหรอ
เธอยังไม่ตายใช่ไหม ริลินฟื้นเมื่อไหร่ฉันจะถามเธอเอง
เข้ามาใกล้กว่านี้นายไม่รอดนะ ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าปีศาจจะทำอะไร
ว่าไงนะ
โอ้ กลัวจังเลย กาโต้ กาโต้ จัดการได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ
ไม่มีปัญหาใช่ไหม ซันโซฮัง
ทำไมถึงต้องมาถามฉันด้วย
ทำไมน่ะเหรอ
ถ้าหากว่าริลินเกิดคลุ้มคลั่งและฆ่าคนจริง จะยิงก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ จะมาเสียเวลาที่จะถามฉันทำไมกันเล่า
เพราะว่า ฉันอยากให้ซันโซฮังตัดสินใจให้นะสิ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีมนุษย์ร่วมเดินทางไปกับปีศาจด้วย ฉันเชื่อว่าซันโซฮังคงมีความมั่นใจอยู่ในตัวพอสมควรสินะ แต่พอเห็นอย่างนี้ แล้วจะทำยังไงล่ะ ด้วยเหตุนี้เอง ฉันถึง อยากจะให้นายได้เข้าใจอะไรอะไรสักทีว่า ปีศาจก็คือ ศัตรูไงล่ะ เมื่อคืนพวกเราก็คุยกันถึงเรื่อง ปีศาจใช่ไหม ดูเหมือน นายจะพูดว่าถ้าหากพวกของนายทำร้ายมนุษย์นายจะ จัดการพวกเขาเอง <laughs> ตอนนี้มันเป็นจริงแล้วล่ะ เพราะซันโซที่มีชื่อเสียง คงไม่ร่วมเดินทางไปกับปีศาจที่ฆ่ามนุษย์หรอกนะ ไม่ต้องคิดให้ยากเลย เพราะคนสำคัญของซันโซฮังก็ถูกปีศาจฆ่าตายนี่นะ ใช่ไหมล่ะซันโซฮัง ถ้าไม่พูดอะไรออกมาฉันจะสั่งให้ยิงแล้วนะ
อย่านะ
จะทำยังไงดีล่ะ
ซันโซ
เอา
ซันโซ
หนวกหูหน้าเจ้าบ้า มันเป็นเรื่องของฉันหรือไง
ฮะ
น่ารำคาญ
ซันโซฮัง
เลิกทำหน้าเหมือนกับไม่รู้อะไรเลยได้ไหม
กะแล้วนายต้องเห็นแก่ปีศาจพวกของนาย
อะไรนะ
ฉันพูดถูกหรือเปล่าล่ะ นายเกลียดปีศาจ ถ้าหากมันฆ่ามนุษย์ นายก็จะไม่สนใจว่ามันจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำ เพราะฉะนั้นนายก็เลยสามารถร่วมเดินทางไปกับพวกของนายได้ใช่ไหมล่ะ
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ถ้าหากว่าปีศาจเกิดทำไม่ดีขึ้นมานายนั่นแหละที่จะตายอย่างโดดเดี่ยว ทำไมถึงต้องโกหกตัวเองด้วยล่ะ ไม่แปลกละซันโซฮัง นายเกลียดปีศาจ แต่กลับมีเพื่อนเป็นปีศาจ
นายอย่ามาชักนำฉันนะ ใครเป็นเพื่อนฉันกัน อยากจะอ้วก
งั้น คืออะไรล่ะ
ขอโทษด้วยที่ทำให้รู้สึกแย่ เพราะพวกเราไม่ใช่มนุษย์ เป็นแค่ปีศาจธรรมดา
โกคู
เป็นปีศาจแล้วยังไงอะ ทำไมล่ะซันโซ ไอการเป็น ปีศาจเนี่ยมันผิดด้วยเหรอ พูดอะไรบ้างสิซันโซ
นี่เจ้าลิงทำไมต้องโกรธขนาดนั้นด้วยล่ะฮะ
ฉันไม่ได้โกรธสักนิดเลย แต่ฉันเชื่อใจริลิน ถึงแม้ว่าซันโซจะไม่เชื่อใจปีศาจ แต่ฉัน ก็ไม่ยอมให้เธอถูกเฮเซลฆ่าหรอก
อยากทำอะไรก็เชิญ
อี งั้นก็ได้
โกคู เฮ้ย ซันโซ นายจะไม่ห้ามหน่อยเหรอ
ทำไมฉันต้องไปห้ามด้วยล่ะ
ฮะ
ฉันจำไม่ได้ว่าขอร้องให้พวกแกมาด้วยกับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อฮะ
ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมายุ่งกับเรื่องพวกนี้หรอกนะ
อ๋อได้ฉันเข้าใจแล้ว
โกโจ
พอกันทีพอกันที ลาก่อนนะเจ้านักบวชบ้า หวังว่าจะถูกปีศาจฆ่าตายอย่างทรมานนะ
ซันโซ ซันโซ มันเพราะอะไร
อะไรเล่า
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นออกมาล่ะฮะ
ถ้าหากว่าแกมีปัญหานะก็ตามพวกมันไปด้วยเลยสิ
ซันโซ
หุบปาก
ซันโซ เข้าใจแล้ว
มิตรภาพแตกสลายแล้ว เอาละ พวกเราก็ไปกันเถอะ กาโต้
อืม
夢にうなされ気がつけば汗まみれのシャツが僕をぐっしょり包み、君は君の道を行き、僕は僕でまたあてもなくさまよい始める。人の群れかき分けてあの橋まで行っても何にも見つからない。ああ、ちょいと先行く人、どうか教えておくれ。 Wait up, wait up, wait up, please tell me how. Oh 忘れろ忘れろ全部忘れろ。古い自分にも用はないから。白の呪文を走れ走れ走れ僕の魂、夢を乗せてどこまでも始まりはそう今から。
กาโต้บุรุษที่คอยติดตามรวมทั้งต่อสู้และปกป้องเคียงข้างเฮเซลมาโดยตลอด กาโต้เล่าถึงอดีตของเขาให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก ตอนต่อไปของสี่แสบฝ่าแดนทมิฬกันล็อก ชายผู้คืนชีพ กงล้อของชีวิตหมุนขึ้นอีกครั้ง เมื่อทั้งสองได้พบกัน